สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ เทพคาร์รถขนเงินนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้จะชี้เป้ารถคันไหน ไปดูกันเลยครับ
อ่าครับถึงบ้านแล้วครับผม ร้อยกว่าโลนะครับ จากแกงกระจานนะครับมวนเดียวจบนะครับกลับมาก็เปลี่ยนล้อครับ อ่าคันนี้จะเป็นไส้ยุคตามยุคเก้าศูนย์ครับผมนะ คันนี้จะไม่แต่งซิงนะคันนี้ครับ พอรถสวยๆห้ายาก แต่งซิงจะได้คล่องครับผม อ่า ครับคันนี้สวยจริงครับสีสันมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยครับ ติดทวนครับมันใจเกียร์ประมาณนั้นครับ แต่รวมๆแล้วสวยครับนี่ อ่าให้ดูสิกันจะช้าจะชัดกันไปเลยครับผม นี่ครับผม มันก็มีบ้างครับรถนานแล้วนะ อ่าที่จะเป็นวงเป็นดอกเป็นอะไรมันธรรมดาครับ รถไม่ได้อาบน้ำนะครับรถอาบน้ำมานานแล้วเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้หรอก แต่รถคันนี้สวยครับนี่โดยรวมที่แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยจัดนะครับ อ่า ครับให้ดูกันเป็นจางๆกันไปก่อนนะครับนะ นี่นะครับโดยรวมสวยครับ ส่วนกระบะสวยครับ <coughs> สวยเลยนะครับไม่มีผุครับ ส่วนกระบะสวยนะครับมีผ้ายางให้เรียบร้อยนะครับ ฝาตรงฝาท้ายสวยนะครับขอบกระจกขอบกระจกสวยกระตรงกระตีสวยครับ ไม่มีพุงไม่มีผุนะครับ คันนี้ผมเน้นเดิมๆนี่เขากระจกสวยนะครับนะ อ่านะครับมาดูครับ ของเครื่องเอ้ยมาดูภายในนะครับ ของเครื่องดูที่ล่างดูภายในก่อนสวยจริงครับ ตรงช่องแอร์นะครับนะแอร์เย็นเจี๊ยบครับผมบอกตรงๆเลยนะครับเย็นจัด ไหม้ขึ้นทุกจุดครับ ไม่ไม่นี่สวยเลยครับวิ่งห้าแสนโลธรรมดาครับสามสิบกว่าปีครับ รถปีเก้าศูนย์นะครับเครื่องแปดเจ็ดนะครับตัวนี้ตัวประหยัดนะครับผมเติมมาสามร้อยนะ ยังเลื่อยเยอะแยะเลื่อยเลยแหละยังไม่ตกเกียร์นะครับจะแกงกระจานนะครับ เบาะไม่คาดนะครับเบาะสวยนะครับคอนโซลกลางของเดิมๆอยู่ครบนี่เป็นหัวเกียร์มาขนาดเลยธรรมดาลุงก็บอกเขาไว้รุ่นนะครับพวงมาลัยเบาะหลังก็ไม่คาดนะครับ ภายในภายในสวยนี่ ยังอยู่อยู่เลยนี่ครับที่ครอบไอ้นี่ ที่ครอบคืออาดอกครับ นะนะครับ เดิมที่สวยนะคันนี้ครับ เป็นเครื่องนะครับแปดเจ็ดนะครับตัวประหยัดสุดๆนะครับนี่เป็นประตูก็สวย นะครับรถสวยจริงนะครับ ก็มีบ้างครับริ้วรอยนะ อ่านะครับ ช่วงลงช่วงล่างดีนะครับ ล้อผมเป็นล้อ บี บี เอส นะครับผมเปลี่ยนล้อ บี บี เอส มาสิบห้านะครับ ยางดีๆเลย นี่ผมเองคัดสรรมาแล้วครับเอาอย่างดีเลยนะครับไม่ดีผมไม่ใส่ให้นะครับ ล้อ บี บี เอส นะครับล้อสิบห้า บี บี เอส ยางนะครับดอกดีๆปียี่สิบสองนะครับสายยาวๆไปเลยยางไทยนะครับอ่า นะครับเรามาดูห้องเครื่องนี่เข้ากระจกก็ด้วย ดูเอาครับไม่มีผู้ นะครับ อ่านะครับตามนี้เลย อันนี้รีวิวไปช้าๆช้าๆกันไปนะครับ มาดูเครื่องกัน นะครับเครื่องดีนะครับ การความร้อนยังอยู่นี่ นะครับสติ๊กเกอร์อยู่นะครับ อ่า ไอจะมีมั้งไม่น้อย อ่ะ นะครับ แกงอาจารย์เพิ่งถึงเปลี่ยนล้อนะครับแล้วก็เนี่ย มันไม่มีไอครับก็ต้องตามนั้นแล้วนะ นะครับ เครื่องมันดีครับ power ไม่เยิ้ม ความเปิดไม่เยิ้มครับทุกกติทุกอย่างนะครับน้ำไม่ดันนะครับร้อยกว่าโล นะครับ power ไม่หงไม่ห่อนนะครับรถสมบูรณ์พร้อมใช้นะ นะครับคันนี้นะครับ มันเป็นเครื่องยาบมันจะดังอย่างนี้แหละนะครับเครื่องแปดเจ็ดนะครับ อ่านะครับรถสวย ค่อนข้างสวยครับ รถห้ายักษ์ครับผมบอกตรงตอนนี้ครับห้ายักษ์มาก ผมไปทั่วหมดครับ ผมช่วยครับ ตัวตัวแม่ตัวช่วยนี่ นะครับ อ่านะครับ ดำสีเดิมๆเนี่ย นี่ไอ้นี่ขี้ดินครับ อ่านะครับนะ ประมาณนี้ครับ คอนโทรลหน้าก็สวยสวยหมดเลยคันนี้นะครับภายนงภายในเดิมๆรถสามสิบหกปีนะครับ อ่าปีเก้าศูนย์เครื่องแปดเจ็ด ได้แค่นี้เอาแค่ไหน นะครับสวยจริง เครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับไม่ห้องไม่ห่อน ระยะทางร้อยกว่าโลนะครับตัดมาแล้ว นะครับ บอกตรงๆว่าครับดีมากนะครับเครื่องเกียร์สมบูรณ์เครื่องดีเกียร์ดี power แอร์เย็นเจี๊ยบภาษีไม่ขาดนะครับเอกสารครบ อ่าเครื่องแปดเจ็ดตัวประหยัด ผมขายแปดหมื่นเก้าคันนี้ครับผมมาแพง ผมมาแพงผมขายแพงนะครับ ขายแล้วก็ขายขายแล้วก็มาใช้นะครับ รถห้ายางนะครับรถค่อนข้างสวยเดิมที่ท่านดีนะครับภายในสวยไม่ช้ำ อ่ารถห้ายากครับชั่วโมงนี้ นะครับล้อผมเปลี่ยนให้ใหม่เป็นล้อสิบแปดไม่ดีขับได้นะครับวัยรุ่นคนแก่ไม่ชอบวัยรุ่นชอบ แต่คนนี้ผมจะขายให้คนใช้งานจริงๆครับ ก็ห้ายากเครื่องประหยัด นะครับเป็นเครื่องแปดเจ็ด ปีเก้าศูนย์เครื่องแปดเจ็ดตัวประหยัดนะครับประหยัดสุดๆเครื่องเกียร์สมบูรณ์ไม่มีหอดไม่มีดังนะครับไม่แวบขับดี นะครับระบบไมล์ติดครบไฟติดครบ นะครับแปดหมื่นเก้าพันบาทครับ มาดูรถได้นะครับที่ร้านเกียร์รถซิ่งนะครับท่ามะกานะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดหนึ่งสองศูนย์เก้าแปดนะครับ รถเดิมๆห้ายางนะครับอ่าดูเอา นะครับ อ่า ดูเอาหน้านะครับ แล้วเครื่องแห้งแก๊กเลยครับไม่มีเยิ้ม นะ อันนี้ไม่มีเยิ้มครับ นี่ ไม่มีเยิ้มครับผมรับประกันเลยนะครับ ไม่มีเยิ้มกระตุ้นตีด้วยด้วย นี่ นะครับ มันก็มีแดงๆบ้างรถนานนะครับปกติ แต่สวยครับเครื่องไม่เยอะเกียร์ไม่เยิ้ม แรงเก๊กๆนะครับ คันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ นะ รีวิวครบจบครับไม่มีโมกครับผมแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ชอบก็ทักมาโทรมานะครับโทรมาติต่อเยอะไม่ต้องมาผมมีให้ค่าน้ำมันครับทุกคนที่มาไกลนะครับ รถหายากนะครับ ผมเห็นบางคันก็เน่าผมขายไปก็มือเหมือนกันรถคันนี้ผมพร้อมจบนะครับพร้อมใช้ นะครับ ถูกก็ผมมีนะครับแต่เน่า ผมรับประกันเพราะผมเองผมก็เลยอยู่ต้องทำกันนะครับ ชอบใจผมซื้อหมดวันนี้ครับไปแล้วแพงก็ต้องซื้อนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ รถส่งสวยๆนะครับพร้อมใช้ อ่านะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับผมสนใจติดต่อกันมานะครับ